ครับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ประวัติของเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาค่ะ เห็นอยู่นี่ประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 17 ออกไปเนาะ 543 05 ค่ะ เจ๊ปากแดงเพิ่นก็เข้าไป 50 เนาะค่ะ 50 ลาวพัฒนาออก 05 เอฟซีของเจ๊ปากแดงเป็นจังใดแน่นอค่ะ ต่องวดละเด้อเจ๊ปากแดง คันมีไผได้ค่ะ ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะ ไผได้ไผโชคไผหมาน คันมีไผตามเนาะค่ะ เจ๊ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แนวทางใหม่ของเจ๊ปากแดงมาแล้วค่ะ วันที่ 19 วันที่ 19 เจ๊ปากแดงวิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ 7 กับ 3 7 กับ 3 สองตัวสี่หาง 71 70 37 36 เบิ้ล 77 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 137 036 773 วิ่งรูดเด่นท่อกันเด้อค่ะ เจ๊ปากแดง 7 กับ 3 สองตัวเพิ่นเน้น 37 กับ 36 ค่ะ สองตัวเน้นสองหางค่ะ สองตัวเน้นสองหาง โอ้ย ขออภัยหลายๆ พี่น้อง จอบตาถาเว้าผิดเนาะ ไปไวนี่ปากก็ได้ ขออภัยหลายๆ 37 36 ค่ะ สามตัวหนึ่งหาง 137 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 เจ๊ตาลงให้ก่อนมื้อหนึ่งเนาะค่ะ วันที่ 19 เป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ เจ๊ปากแดง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลวันที่ 17 ที่ผ่านมาก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ บ่หลุด 543 อ้าว เจ๊ตาลืมเขียนอีกแล้วพี่น้อง ลืมเขียนอีกแล้ว 543 กับ 05 เนาะ ลาวออกวันที่ 17 ของเพิ่นเข้าแต่ 5 เนาะค่ะ วิ่งรูด 5 ตัวเดียว สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ของล็อกเทียนทะเล เอาไปต่อค่ะ ไปใหม่ ล็อกเทียนทะเลวันที่ 19 แนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ไผชอบก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น วิ่งรูดเพิ่นให้ 2 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 20 21 02 07 เบิ้ล 22 00 สามตัวสามหางค่ะ 206 200 221 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่น 2 รอง 0 ค่ะ เด่นที่ 2 รองที่ 0 สองหางค่ะ เพิ่นเน้น 20 กับ 60 สามตัวเน้นหนึ่งหาง 206 ค่ะ ล็อกเทียนทะเล กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ล็อกเทียนทะเลที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านคือกันเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ไปต่อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเล ไผจะไปต่อวันที่ 19 2 ทุ่มครึ่งกับล็อกเทียนทะเล แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเป็นของใคร เลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัวเพิ่นเข้าไปเด้อค่ะ เอฟซี เลขล็อกหนองบัวเป็นจั่งใดกันแน่ มีไผได้ไผตามนำเพิ่นบ่ค่ะ เลขล็อกหนองบัวค่ะ มีไผตามนำเพิ่นบ่ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด ล็อกหนองบัว วิ่งรูด 43 เข้าไปทั้งสองตัวเนาะค่ะ 34 บน 543 ของเพิ่นออก 34 เนาะ สายวิ่งสายรูดเพิ่นก็เข้าไปถึงสองตัวพี่น้อง 34 ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัว ยังบ่ทันได้ก็ไปใหม่ตามต่อค่ะ วันที่ 19 เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะ เตรียม ชอบแนวทางของ มักแนวทางของเลขล็อกหนองบัวค่ะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มาค่ะ 1 กับ 7 สองตัวสี่หาง 17 78 79 70 เบิ้ล 11 77 สามตัวสามหางค่ะ 110 179 178 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ 1 กับ 7 วงกลมให้ท่อกันเนาะ สองตัวเพิ่นเน้น 17 กับ 10 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 110 ค่ะ วันที่ 19 เป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ ไผจะตามต่อกับเลขล็อกหนองบัว แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะค่ะ แคปหน้าจอ ต่อไปเป็นของใคร ช.ชัยชาญนี่หลุดไปเด้อค่ะ ช.ชัยชาญ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทน ช.ชัยชาญเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ แนวทางเพิ่นบ่เดิน ขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะค่ะ เจ๊ตาให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ ให้กำลังแรงใจ ช.ชัยชาญ แล้วก็ทั้งเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันคือเก่าเนาะ มาไปต่อกับ ช.ชัยชาญค่ะ วันที่ 19 ช.ชัยชาญเพิ่นให้มา วิ่งรูดค่ะ 8 กับ 3 8 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 81 80 32 31 เบิ้ล 88 33 ค่ะ สามตัว สามตัวสามหาง 831 380 332 ค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง ถ้าบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยคันแนวทางของเพิ่นบ่เข้าหลุดไปเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ทุกกำลังใจค่ะ ที่มารับชมรับฟังในทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ โชคดีวันศุกร์เนาะ เป็นวันที่ 19 วันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอเราไปต่อกัน ไปลุ้นกันกับ ช.ชัยชาญเนาะ ไปลุ้นกันใหม่ไปต่อเนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ ขอให้พี่น้องโชคดี มีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ